สำหรับผู้ป่วยไตที่ต้องการเสริมค่าโปรตีนนะครับ ก็ต้องเลือกโปรตีนที่โซเดียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสไม่สูงนะครับ โปรตีนที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือผลิตภัณฑ์โปรตีนไข่ขาว Daisy Plus นะครับ ซึ่งเป็นผงไข่ขาวนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ และเป็นโปรตีนไข่ขาวล้วนๆ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับสัญลักษณ์เครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพนะครับ เพราะมีปริมาณน้ำตาลโซเดียม แล้วก็ไขมันผ่านเกณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ Daisy Plus นะครับ 1 ช้อนตวง 15 กรัม ให้โปรตีน 12 กรัม หรือเทียบเท่ากับไข่ขาว 3 ฟอง แล้วก็อีกผลิตภัณฑ์นะครับ จะเป็นโปรตีนรวมเนปปร้า ซึ่งให้โปรตีน 12 กรัม เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีให้เลือก 3 รสชาตินะครับ ก็คือกลิ่นวานิลา กลิ่นกาแฟ ซึ่งปราศจากคาเฟอีน กลิ่นนมชมพู เครื่องดื่มโปรตีนคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ยังมีปริมาณโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสต่ำ แนะนำ 2 ผลิตภัณฑ์นี้เลยนะครับ รสชาติก็ดื่มง่ายทานง่าย สั่งซื้อได้แล้วที่ Take Care Plus ครับ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน